สวัสดีครับ มื้อนี้ช่องพ่อใหญ่รสรักเกษตรนะครับ มาถ่ายคลิปนะครับ ข้าวนาปังนะครับ ขณะนี้กำลังออกฮวงครับ กำลังซุ่มนะครับ ภาษาบ้านเฮาข้าวกำลังซุ่มลงนะครับเนี่ย พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ข้าวเหนียวนะครับ กข.10 นะครับ ข้าวงามเลยล่ะครับเนี่ย ฮวงกะใหญ่นะครับ กำลังผสมเกสรออก ก็กำลังออกหลายนะครับ เป็นตาได้ไร่ละตันอยู่เด้พี่น้องเนี่ย ข้าวบ่มีปนเลยนะครับเนี่ย งามคัก เพราะว่าพื้นหม่องนี้มันเป็นพื้นที่น้ำท่วมนะครับพี่น้อง พื้นที่น้ำท่วมบัดนี้ พอแต่น้ำลดนะครับ มันก็มาไถนาเฮ็ดนาปังจั่งซี้ มันก็เลยงามนะครับ ปุ๋ยก็บ่เปลืองนะครับ ต้นสมบูรณ์ดีนะครับนี่ สมบูรณ์ดีเลยล่ะนะครับ กข.10 นะครับนี่ เป็นข้าวเหนียวพันธุ์แข็งนะครับ ต้นงามต้นอวบนะครับ ฮวงกะใหญ่นะครับ เนี่ย สุดยอดเลยนะครับ ปกติเนี่ยสิไร่เฉลี่ยนะครับ ขายข้าวสดๆนี่สิไร่ละตันนะครับพี่น้องเนี่ย อาการของใบของหยังจั่งซี้ก็เขียวใบตั้งนะครับ เขียวดี งามดีนะครับนี่ ตัวนี้บ่ได้ใส่ปุ๋ยรอบแรกเลย เพราะว่าข้าวมันงามนะครับ มาใส่ช่วงกำลังเป็นเหล็กในนี่ก็ใส่สูตรเสมอนะครับ 15 15 นะครับ แต่งหน้านะครับ เพราะว่าคันเฮามาใส่รอบแรกนี่ข้าวมันสิงามโพด มันสิล้มนะครับ แต่นี่ก็สุ่มเสี่ยงล้มคือกันนะครับ คันบ่ล้มก็ถือว่าโชคดีเลยล่ะครับพี่น้อง ฮวงใหญ่นะครับนี่ บ่มีปนเลยนะครับ สมบูรณ์ดี เขียวขจี เขียวใบตั้งนะครับ อยู่นี่ประมาณ 10 ไร่ครับพี่น้อง 10 ไร่ก็ไร่ละตัน ช่วงนี้ข้าวนาปังก็ราคาดี ราคาดีมากๆเลยแหละนะครับ ขายสดอยู่ 9 บาท 50 อยู่ครับ คันตากแห้งก็ 12 บาทนะครับ มีแนวโน้มว่าสิขึ้นอีกอยู่เด้ครับนี่ เพราะว่ามันแล้งหลายนะครับ หม่องอื่นเขาก็เฮ็ดบ่ได้ประมาณนั้นนะครับ พื้นที่นี่ก็ต้องมีเฮ็ดนาปังอย่างเดียวแหละครับ เพราะว่านาปีนี่มันสิท่วมนะครับ อยู่ติดกับแก่งละว้าเลยครับนี่ พุ้น ทางพุ้นเป็นสันเขื่อนนะครับ สันเขื่อนแก่งละว้า คันเวลาน้ำมา น้ำหลากมาแถวนี้น้ำท่วมนะครับ ก็ต้องเฮ็ดข้าวนาปังนะครับ หรือว่ารอบสองก็ช่วงเดือนเมษาจั่งซี้ก็ให้เกี่ยวก่อนเดือนกันยา กลางๆเดือนกันยาจั่งซี้นะครับ ก่อนน้ำท่วมน้ำหยังนะครับ มันจั่งสิได้นะครับ เราก็ต้องปรับไปตามสถานการณ์นะครับ เนี่ย โอ้ ฮวงใหญ่นะครับ กำลังผสมเกสรนะครับ ออกใกล้สิหมดนะครับเนี่ย คาดว่าข้าวรุ่นนี้ก็สิได้เกี่ยวประมาณสงกรานต์นะครับ หรือหลังสงกรานต์ประมาณนั้นนะครับ คันมันโทรมลงจั่งซี้ก็บ่ดนเด้ครับ อีกประมาณ 20 มื้อประมาณนี้ก็ได้เกี่ยวเลยนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยล่ะครับนี่ ก็บ่ได้หว่านห่างเลยครับ ก็หว่านพอดีมันแตกกอนะครับเนี่ย แตกกอดีเลยนะครับ ต้นหนึ่งต้นหนึ่งนะครับนี่ โอ้ สมบูรณ์นะครับ ม่านก็ใหญ่อิงปิ่งอังปังอยู่ คันภาษาบ้านเฮานะครับ ถือว่าใช้ได้เลยล่ะ ข้าวแปลงนี้นะครับ คลิปนี้มีเท่านี้แหละครับ ฝากกดไลค์กดตามช่องพ่อใหญ่รสรักเกษตรเด้อนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ